ขออำนวยอวยชัยให้แด่ท่าน ที่ได้งานเช่นหวังไว้ในกมล จากไปเริ่มต้นใหม่ให้ประสบผล ขอบันดาลดลสุขทุกเวลา ไร้อุปสรรคสิ่งกีดขวางในหน้าที่ ให้พึงมีเพื่อนร่วมสุขเหมือนผ่านมา วันเวลาความเชื่อมั่นและศรัทธา คงคุณค่าความดีมิเสื่อมคลาย
ขออวยท่านปฏิบัติงานสถานใหม่ แม้นจากไกลใจผูกพันมิจางหาย จัดงานเลี้ยงอำลาส่งเพียงกาย เราทั้งหลายขอส่งใจให้โชคดี
ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกๆวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่ มีวันที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ เก็บไว้ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้มที่เราเคยมี เก็บไว้รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวันที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจจริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
ไม่มีก็คงต้องมีสักวัน ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัยไม่มาต้องไปหามัน รางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่ม อะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้นกายและใจโอดออดหวั่นไหว แต่ก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
ขอแสดงความยินดีกับท่าน ธนพงศ์วรโวนะครับ ตามที่ทำนายไว้ก็คนนี้จะได้เป็น มีความเจริญก้าวหน้าในที่การงานในที่สุดก็เป็นไปตามนั้น ก็ขอในนามของเครือข่ายน้ำอำนาจเจริญ รู้สึก ขอบคุณ ที่เราร่วมกันงานกันมาอย่างเต็มที่เป็นอย่างดีร่วมกับเครือข่าย แล้วก็งานต่อไปหวังว่าท่านไปรับตำแหน่งใหม่แล้วก็ขออำนวยอวยชัยให้ท่านประสบผลสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่าลืมครับ มากลับมาช่วยพัฒนาอำนาจเจริญโดยต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ
ดีค่ะ
ท่านผอ.ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.เขื่อนเจ้าพระยา นะครับก็น้องๆทุกคนนะครับถึงจะไม่ได้ไปส่งครับแต่ว่าก็ส่งใจไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ผ่านมานะครับท่านผอ.เนี่ยดูแลน้องๆกลุ่มงานยุทธศาสตร์นี้เป็นอย่างดีนะครับก็ ยังไงก็ขอให้นะครับผอ.นะครับจงประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานแล้วก็เติบโตขึ้นไปนะครับน้องๆที่อยู่ทางจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โ
สวัสดีครับพี่ ตลอดระยะเวลาที่น้องได้มาอยู่โครงการชลประทานอำนาจเจริญนะโดยมีพี่เป็นวสคนแรกของน้อง น้องรู้สึกโชคดีมากครับ ที่ได้ทำงานร่วมกับคนที่เก่ง มีความรับผิดชอบ และความสามารถรอบด้านแบบพี่ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องและทีมงานที่ดีเสมอมา แต่ยังไงก็ตามนะครับ น้องรู้สึกยินดีจริง ๆ ครับ กับการขึ้นตำแหน่งใหม่ของพี่ในครั้งนี้ ไปอยู่ทางนู้นก็อย่าลืมนึกถึงคนทางนี้นะครับ โชคดีครับพี่ โอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะนายจิ๊บก็ขอแสดงความยินดีกับนายด้วยนะคะ ที่นายได้มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่านายจะไปแล้ว แต่นายก็ยังอยู่ในใจของพวกเราเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
นายคะขอแสดงความดีใจนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งใหม่ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจจนไม่รู้จะว่ายังไง แล้วก็รักและคิดถึงตลอดนะคะ เพราะว่านายตั้งแต่มาอยู่ไม่เคยว่าแอนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะยินดีแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับนายค่ะ ขอบคุณค่ะ
นายคะไปแล้วอย่าลืมเลขาที่นี่นะคะ คิดถึงค่ะ
รักนายนะคะ คิดถึงนายนะคะ ยังไงก็ขอให้นายจำพวกเราไว้ว่าพวกเราคิดถึงนายเสมอค่ะ
คิดถึงนายนะครับ รีบกลับมานะครับ
คิดถึงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
คิดถึงนายนะครับ รีบกลับมานะครับ
รักที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอยินดีกับนายด้วยนะครับ ที่ได้รับตำแหน่งใหม่เป็นผบเจ้าพระยา ความรู้สึกส่วนตัว นายเป็นเหมือนผู้ให้ ให้ความรู้ในการปฏิบัติงาน สอนการแบ่งเวลาในการทำงาน ให้รู้จักนิ้วมือทั้งห้าว่าไม่เท่ากันครับให้ความอบอุ่นกับลูกน้องเป็นเหมือนครอบครัวครับ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณนายด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายครับ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับนายด้วยนะครับ ที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผอ.นะครับ ความรู้สึกกล้วยก็คืออย่างแรกคืออยากจะขอบคุณนายมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่นายให้โอกาสนะครับ ที่ช่วยสั่งสอนให้กล้วยเข้ารูปเข้ารอยให้ทำตัวได้ดีขึ้น แล้วก็จะทำตัวให้ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็รอนายนะครับ กลับมานะครับผม
สวัสดีครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผคบเจ้าพระยาด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่มอบความรู้ต่างๆในการทำงานและเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน ให้กับ ผมแล้วก็ทีมงานแผนงานทุกคนนะครับ แล้วก็ จะรักและคิดถึงท่านผกปตลอดไปครับ
จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอ และฉัน รู้สึก ครั้งนี้ ยังไงให้เป็นความคิดถึง แม้นานเท่าไรเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ